ผดุงธรรมค้าไม้ แหล่งค้าไม้แปรรูปที่ใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด ผดุงธรรมค้าไม้ จำหน่ายไม้แปรรูป วงกบ ประตู หน้าต่าง และวัสดุก่อสร้าง ทั้งปลีกและส่ง บริการส่งถึงที่ นึกถึงไม้แปรรูปทุกชนิด คิดถึงผดุงธรรมค้าไม้ ถนนร้อยเอ็ดโพนทอง บ้านหนองผักแว่น โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า สอง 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 เจ็ด คุณผู้ชมคะหลังจากชมความงามของดอกทานตะวันที่บึงกุยแล้วนะคะ เรายังอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมความน่ารักของลิงแสมนะคะ ซึ่งมีทั้งขนสีเทาและขนสีทองค่ะ มีอยู่เป็นจำนวนมากกว่า ห้าร้อย ตัวเลยทีเดียวนะคะ ที่วนอุทยานโกสัมพีอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง ได้เจออนงรูปทรงเธอสวยวิไล ปากคอคางคิ้ว พราวพริ้วละไม ตาคมกลมใส บาดใจดุจเนตรสาย
วนอุทยานโกสัมพีตั้งอยู่ในเขตท้องที่เขตเทศบาลเมืองโกสุมพิสัย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ บริเวณเขตวนอุทยานโกสัมพีมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ และได้รับการแต่งตั้งเป็นวนอุทยานโกสัมพีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมาค่ะ
อย่ามาไม้ ชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้อง แม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี
คุณผู้ชมคะ จุดที่น่าสนใจของวนอุทยานโกสัมพีที่เด่นๆเลยตั้งแต่เดินเข้ามานะคะ ก็คือเจ้าลิงแสมนี่แหละค่ะ ลิงแสมเหล่านี้อาศัยอยู่ในวนอุทยาน ซึ่งมีจำนวนกว่า ห้าร้อย ตัวเลยทีเดียวค่ะ
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง
พฤติกรรมของลิงแต่ละตัวดูแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินค่ะ เจ้าลิงตัวน้อยที่แสนซนก็จะมีแม่ลิงคอยปกป้องดูแลไม่ให้คลาดสายตาเลยล่ะค่ะ
มาไม้ชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้อง แม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดี แน่ใจเราสองทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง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  โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลงได้เจออนงรูปทรงเธอสวยวิไล ปากคอคางคิ้ว พราวพริ้วละไม ตาคมกลมใส บาดใจดุจเนสาย แรกเจอเธอฉันพร่ำเพ้อคิดถึงเจ้า ดุจดังนงยาวเป่ามนมัดใจชาย กระเสือกกระสน
วนอุทยานโกสัมพีในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาท่องเที่ยวและให้อาหารเจ้าลิงเหล่านี้มิเคยขาดค่ะ
ชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้องแม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดีแนบใจเราสองทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืม
ลิงบางตัวก็จะมีอาการตื่นกลัวหรือไม่พอใจนักท่องเที่ยวค่ะ เช่นบางตัวเราถ่ายรูปเขาก็จะรู้สึกไม่ดีและจะวิ่งไล่เราค่ะ จุดนี้ก็คือจุดให้อาหารลิงนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้ค่ะ เท่าที่เห็นส่วนใหญ่นะคะ อาหารที่นักท่องเที่ยวเอามาให้ลิงก็จะเป็นกล้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นอาหารที่ลิงชอบกินค่ะ
แม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดีแนบใจเราสองทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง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  โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลงได้เจออนงรูป
นักท่องเที่ยวสามารถนำรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาในบริเวณวนอุทยานได้ค่ะ แต่ต้องขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะมีลิงเดินและก็วิ่งข้ามถนนเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
แรกเจอเธอฉันพร่ำเพ้อคิดถึงเจ้า ดุจดังนงยาวเป่ามนมัดใจชายกระเสือกกระสนดังคนใกล้ตาย ทุรนทุรายอยากได้นวลน้องมาครองนางใด ว่าสวยในจินตนิยายอย่า มาไม้ ชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้อง แม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อลอยคนดีแนบใจเราสองทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง นางใด ว่าสวยในจินตนิยายอย่ามาหมายชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้องแม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดี แนบใจเราสองทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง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 
ลิงแสมที่นี่นะคะ ที่เห็นจะมีอยู่สองสีค่ะ คือสีเทากับสีทองนะคะ บางตัวก็จะแก่มากแล้วด้วยค่ะ
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลงได้เจออนงรูปทรงเธ สวยวิไล ปากคอคางคิ้วพราวพริ้วละไม ตาคมกลมใส บาดใจดุจเนตรสาย แรกเจอเธอฉันพร่ำเพ้อคิดถึงเจ้า ดุจดังนงยาวเป่ามนมัดใจชายกระเสือกกระสนดังคนไกลตาย ทุรนทุรายอยากได้นวลน้องมาครองนางใด ว่าสวยในจินตนิยายอย่ามาหมายชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้องแม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดีแนบใจเราสอ
มีลิงหลายตัวนะคะที่คุ้นเคยกับนักท่องเที่ยว
งทั้งน้องและพี่ โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่
ขนาดต้องขึ้นไปขี่บนรถยนต์ของนักท่องเที่ยว
ล
นักท่องเที่ยวต้องเสียเวลาไล่ลิงลงจากรถค่ะ
ง
ใช้วิธีหลอกล่อให้ลิงลงจากรถอยู่นานทีเดียวค่ะ และบางตัวก็นั่งไปกับรถจนออกไปนอกเขตวนอุทยานก็มีค่ะ
นางใด ว่าสวยในจินตนิยายอย่ามาหมายชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้องแม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดีแน่ใจเราสองทั้งน้องและพี่โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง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 